สนับสนุนโดย Air Asia แต่ก็ใช่ว่าเทศกาลสงกรานต์ของชาวเมียนมาเนี่ยเขาจะตั้งหน้าตั้งตารอสาดน้ำกันอย่างเดียวนะครับ ประเพณีดั้งเดิมโดยเฉพาะที่มีความเกี่ยวพันถึงพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีอยู่มากมาย หลายคนก็หนีน้ำมาเข้าวัดนะครับเพื่อมาถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วงเทศกาลวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือวัดมหาสีตตนเยตะ ซึ่งยิ่งในช่วงเทศกาลนะครับก็จะยิ่งมีผู้ที่เข้ามาถือศีลมากกว่าปกติอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวครับซึ่งในช่วงเทศกาลติงจานี้นะครับเขาก็จะมาเก็บตัวถือศีลปฏิบัติธรรมกันอยู่ในวัดนานเป็นสิบวันเลยนะครับ และหนุ่มพลของเราก็ได้ตั้งข้อสังเกตมานะครับว่าคนที่เข้ามาในวัดมานุ่งขาวห่มขาวในช่วงเทศกาลนี้เนี่ยก็มีหลายเพศหลายวัยด้วยกันเลยนะครับจะเห็นว่ามีทั้งผู้สูงอายุรวมไปถึงวัยรุ่นนะครับดูสิครับจำนวนคนที่มาก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับนั่งล้นออกมาถึงข้างนอกศาลาเลยทีเดียว และนอกจากการเก็บตัวถือศีลในวัดแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างเทศกาลติงจาและพุทธศาสนานั่นก็คือประเพณีการบรรพชาอุปสมบทหมู่ของพี่น้องชาวเมียนมาครับ
ในช่วงสงกรานต์นะครับที่เมียนมาเขาก็มีหนึ่งประเพณีที่สำคัญแล้วก็นิยมทำนะครับนั่นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาก็จะพาลูกหลานมาบวชนะครับ ก็บวชเณรบวชพระก็แล้วแต่อายุกันไปนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เชื่อว่าถ้ามาบวชในช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่นะครับ ก็จะได้บุญเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตอนนี้มี กลุ่มวัยรุ่นนะครับ อายุต่างๆกันไปนะครับกำลังโดนโกนหัวหรือว่าปลงผมโดยพระนะครับ
การบวชในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของชาวเมียนมาเนี่ยก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติที่ยึดถือกันมานานแล้วนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลติงจาเนี่ยซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของพวกเขาด้วยก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีการได้ส่งบุตรชายเข้าไปศึกษาพระธรรมในช่วงวันขึ้นปีใหม่แบบนี้เนี่ยก็จะสร้างบุญสร้างกุศลให้พวกเขาตลอดทั้งปีเลยล่ะครับ อีกทั้งยังเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะได้บวชกันต่อเนื่องนานหลายๆวันและก็ถือเป็นการสร้างสิ่งดีๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองและครอบครัวเหมือนอย่างที่พระใหม่รูปนี้ได้บอกกับเราเอาไว้ครับ
င်းတို့ငယ်ငယ်တော့ကလေးဘဝတော့ကတော့ဒီလိုပဲပေါ့ရေကစားရတာကြိုက်တယ်အဲ့လိုလျှောက်သွားတာကြိုက်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ဦးဇင်းအပိုင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဦးဇင်းကအဲ့လိုမျိုးလယ်ကပတ်တာသိပ်ပြီးတော့ဟိုမဖြစ်ဘူးမပျော်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနှစ်မှာလူငယ်တော်တော်များများကဒီလိုသင်္ကြန်ထဲမှာပျော်
แม้ว่างานบวชของพม่าเนี่ยจะไม่มีความบันเทิงเริงใจนะครับไม่มีแตรวงแห่รอบโบสถ์แบบของพี่ไทยก็เลยอดเห็นหนุ่มพลรำหน้าขบวนนะครับ แต่ยังไงก็ตามผู้ที่มาร่วมงานบุญงานบวชเนี่ยก็มีกันมาแน่นขนาดเลยนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศความปลื้มปิติของญาติมิตรที่ได้เห็นชายพระเหลืองของลูกหลานในวันสงกรานต์ของพวกเขาเนี่ยอย่างคุณป้าคนนี้ครับแม้ว่าจะไม่มีลูกชายนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นเจ้าภาพบวชพระใหม่ถึงสิบรูปเลยนะครับในวันนี้ซึ่งก็มีทั้งลูกเขยบ้างละหลานๆบ้างละหรือว่าบวชให้กับผู้ที่ไม่มีทุนทรัพย์ป้าเขาก็จัดการให้ทุกอย่างเลยนะครับก็ถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ในวันสงกรานต์นะครับแล้วก็น่านับถือมากๆเลย
အဲ့ဒီလိုရှင်ပြုပေးတဲ့အတွက်ကိုကအခုသေသွားရင်တောင်မှပဲကုသိုလ်တွေအရမ်းရဟိုကောင်းတဲ့နေရာရောက်တာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးရှင်ပြုပေးရတဲ့အတွက်မို့လို့တစင်းအမဆိုသေရင်လည်းရွှေထီးတွေပါလည်းဆောင်းရတယ်အဲ့လိုမျိုးကောင်းတဲ့နေရာလည်းရောက်
วัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะครับนั่นก็คือขนมม่งเลยเย่บอ ซึ่งเป็นขนมประจำเทศกาลติ้งจาของพวกเขานั่นเองครับ ดูแล้วหน้าตาก็คล้ายคลึงกับขนมต้มบ้านเราใช่ไหมล่ะครับส่วนขั้นตอนการทำหรือว่ารสชาติเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของพี่พลแล้วล่ะครับ
What are you doing here?
The actually this is our friend's house, and we all gather uh, in the this is a ho- long holiday for everyone,
Uh-huh. Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
students, and also for our work. So we co- uh, we gather here and we make a snack.
Mhm. Mhm. อ๋อ
So this is a symbol. We can also call it this is a symbol of
Uh-huh.
water festival. You can eat this.
อ๋อ นี่ก็เป็นขนมนะครับที่เขาทำขึ้นมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเขานะครับ หรือว่าปีใหม่ของประเทศเมียนมานะครับ ก็จะเอ่อรวมตัวเพื่อนๆบ้านแถวๆนี้นะครับ มาช่วยกันปั้นแบบนี้นะครับ So what it made for?
With a coconut and flour?
Um, yeah, flour and coconut, of course, and at the middle there's a sweetened, uh, and uh, sometimes we put a chili inside.
Uh-huh. Oh, chili?
Yes.
Wow, okay.
<laughs>
What do you do uh, when you finish?
Uh, after that, we gonna uh, donate to the uh, water festival car, a car in the uh, who celebrating the water festival, and then also the passing by people, they ask, uh, so we donate them.
Uh-huh. Oh. Uh-huh. Oh, okay. You give to the monk or like for
We also uh, donate to the mosque in the morning, of course.
Oh, okay. Oh, okay. Can you teach me how to do it?
Uh, I'm afraid no. <laughs> I think.
Why?
Well, why don't you go there and just study? <laughs> Because I'm not also a very good <laughs> making of this.
Oh. It's okay. Just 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 show me how to do it. นี่นะครับก็ขอเขาจะมาลองทำขนมดูบ้างนะครับ ว่าจะยากง่ายสักแค่ไหนนะครับ นี่ปั้นกันอยู่เลย ขั้นแรกในการทำขนมอันนี้นะครับ ก็คือมือต้องสะอาดแล้วก็นำแป้งมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลปี๊บบ้านเรานะครับ
They one volunteer
อื
here.
ม นั่นคือน้ำตาลหวานเลยแล้วก็แปะลงไปนะครับ อันนี้คือผมเก็บไว้กินเองนะ ผมไม่มีใครกล้ากิน แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ นี่นะครับ แค่นี้
Huh?
just
Yeah.
finish
Uh, yeah, it's just finished, and when you finish, you put it into the one water.
and then the boiling อ๋อ อันนี้นะครับ พอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเดือด แล้วพอสุกแล้วเนี่ย วิธีดูง่ายๆ มันก็จะลอยขึ้นมานะครับ พอลอยขึ้นมาปุ๊บ เราก็มาใส่น้ำเย็น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเป็นขนมที่ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านี่น่าจะมาปั้นกันมาทำขนมกันแล้วก็มาพูดคุยกันมากกว่านะครับ สักปีละหนึ่งครั้งที่จะได้มารวมตัวกันแบบนี้นะครับ ก็ดูอบอุ่นดีครับ เป็นผู้คนที่ในชุมชนนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับทำแล้วก็ไม่ได้ขายที่ไหนนะครับทำแล้วก็แจกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อาจจะอันเนี้ยอาจจะแตกต่างจากสงกรานต์บ้านเรานะครับ จะไม่ได้เห็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ก็น่าสนใจดีครับ
ขนมเทศกาลนี้นะครับเขายังไม่ได้แจกจ่ายกันในวันนี้นะครับเพราะว่าจะรอแจกในวันเล่นน้ำครับก็ถือเป็นการทำทานอีกหนึ่งอย่างในวันปีใหม่ของพวกเขานั่นเองครับได้เห็นทั้งการทำบุญและการทำทานกันไปแล้วนะครับในส่วนของการเล่นน้ำก็มีการเตรียมงานกันอย่างสุดฤทธิ์เลยทีเดียวครับ
บริเวณที่ผมเดินอยู่นี้นะครับ เรียกว่าเป็นทะเลสาบพินยานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เป็นจุดที่ชาวเมืองย่างกุ้งนะครับ ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แต่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่พักผ่อนหย่อนใจเพียงอย่างเดียว บริเวณรอบทะเลสาบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเวทีเยอะมากนะครับ กำลังสร้างกำลังเตรียมการอยู่เลย เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับผู้คนนะครับ อีกไม่กี่วันเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเห็นการเตรียมการแบบนี้แล้วเรียกว่ายิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ
ส่วนประกอบหลักของเวทีนี้ก็คือสายยางที่จะเป็นอาวุธหลักในการรดน้ำต้นไม้ไม่ใช่เอาไว้เล่นน้ำสงกรานต์นี่แหละครับดูสิครับเตรียมไว้เพียบเลย ซึ่งน้ำที่จะนำมาเล่นกันในเทศกาลติ้งจะนี้นะครับก็จะถูกดูดขึ้นมาจากทะเลสาบอินยาซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเวทีนั่นเองดังนั้นแต่ละเวทีเขาก็จะมีที่สูบน้ำเป็นของตัวเองสูบกันให้เต็มที่ฉีดกันให้เต็มเมืองไปเลยครับ
ทำทำอะไรกันเมื่อกี้
ဒီဟာကဒီဒီအင်ဂျင်နဲ့ပန်နဲ့တွဲဖို့
ต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าဒီဟာအားလုံးကဒီတစ်ခုတည်းပါ
ဒီတစ်ခုတည်းပါ
อันนี้อันเดียวครับทั้งหมดนี้เลยครับทั้งสี่เครื่องสี่ห้าเครื่องเนี่ย
อ๋อ สำหรับเวทีเดียว
เวทีเดียวครับ
เวทีเดียวตรงนี้ก็มีประมาณห้าเครื่อง
คนนี้เจ็ดคนนี้ครับ
ห้าเครื่อง
แหมนี่ขนาดแค่เวทีเดียวนะครับยังใช้เครื่องสูบน้ำมากขนาดนี้เลยแล้วถ้ามีเป็นสิบเวทีเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าต้องระดมกำลังเครื่องสูบน้ำมากมายขนาดไหนครับ จัดใหญ่จริงๆ ก็เรียกว่ามีการเตรียมการกันอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยเวทีก็พร้อมสถานที่ก็พร้อมน้ำก็มาพร้อมสงครามน้ำแห่งชาวเมียนมาจะดุเด็ดเผ็ดมันสักแค่ไหนช่วงหน้าได้รู้กันแน่นอนครับระหว่างนี้ก็ตั้ง status บน Facebook ของคุณเองชวนเพื่อนมาเปียกด้วยกันแล้วแฮชแท็กมาที่หลงเทศกาลโลกด้วยนะครับ status ไหนน่าหลงที่สุดรับรางวัลไปเลยช่วงท้ายรายการครับ